สวัสดีจ้ามาเจอกันอีกแล้ววันนี้ก็ผมมาหน้าบ้านเหมือนเดิมนะครับผม ดีมาก็เหมือนเดิมครับก็ค่อนข้างจะเกือบเย็นแล้วเนาะพอดี บอบอบอกว่าถ้าทำงานบ้านไม่เสร็จห้ามออกมาตกปลานะครับก็เลย วันนี้เลยช้านิดนึง วันนี้ มาเหมือนเดิมนะครับ พอดี อากาศดีมากเลยครับบรรยากาศน่านอนมาก อย่างเงี้ยอากาศมันปิดอย่างนี้ผมว่าปลาน่าจะกินยากเนาะ ค่อนข้างน่าจะนะครับโดยโดยส่วนมากเนาะ เราก็ไม่รู้จะมีปลากินหรือเปล่านะครับวันนี้ อากาศมันค่อนข้างปิดเลยครับฝนมันเหมือนจะตกด้วยครับผม มันมีลงเม็ดปล่อยๆมาเนาะผมก็ นั่งหลบใต้นี่ครับ ใต้ต้นไม้นี่เลยครับ ลองดูครับไม่รู้ว่ามีตัวหรือเปล่า ครับเริ่มลงเม็ดอีกแล้วดีนะผมหลบอยู่ใต้ต้นไม้ค่อยยังชั่วหน่อย ในช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพกันทุกท่านด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะครับ บอกช่วงนี้ผมไม่ไม่อยากแบบไม่สบายเลยเนาะพอเป็นถ้าไม่สบายปุ๊บมันรู้สึกแบบแปลกๆได้แล้วครับผมไม้แรกตรงนี้เนาะผมกดถ่ายไม่ทันนะครับพอดีมัว มัวเก็บของครับหลบฝน กินพอดีเลยครับตัวนี้โอ้โหผมว่างานเข้าแล้วตัวนี้ ตัวอะไรยังไม่รู้นะครับผมยังไม่เห็นเนาะเดี๋ยวผมรอ โอ้โหครับมาไงตัวนี้เดี๋ยว เฮ้ยมันจาระเม็ดนี่นะใช่ไหมใช่ดิครับจาระเม็ดเนาะ โอ้ยมาไงเนี่ยตัวนี้ โอ้โหผมงงแล้วตัวนี้จาระเม็ด โอ้โห โอ้ตัวแรกเราเป็นปลาจาระเม็ดนะครับต้องระวังนะครับฟันมันคมมากเลยนะ นี่เห็นไหมครับ ปลดต้องระวังกันนะครับผมตัวนี้ดู ไม่ใช่เป้าหมายเรานะครับปล่อยไปครับ โอ้ตัวนี้ปลานิลนะครับผมเข้า เข้าปากเลยเนาะ ผมจะเอื้อมถึงไหมเนี่ย เรียบร้อยครับเหมือนเดิม ผมเอื้อมไม่ถึงครับตรงนี้ ค่อนข้างสูงเนาะ ไม้นี้อยู่นะครับผมเป็นไอ้ร่องเนาะ <laughs> ตัวกำลังเปรียวเลยครับตัวแบบนี้ ต้องจับดีๆนะครับตัวอย่างนี้แทงปวดมากเลย <laughs> วันนี้ค่อนข้างอืดนิดนึงนะครับปลาแล้วฝนมันลงเม็ดตลอดด้วยครับ อากาศมันค่อนข้างปิดเนาะ ผมก็มานั่งใต้ต้นไม้ต้นเดิมเลยนะครับหลบใต้ต้นนี้แล้วผม ดีนะมันลงมันลงเม็ดไม่เยอะเท่าไหร่ เมื่อกี้เราก็พลาดปลานิลไปเนาะหลุดไปครับตัวดีด้วยโอ้โหเสียดายครับ มีนะมีไปคู ปลานิลแล้วก็เมื่อกี้ลูกสวายน้อยดองเนาะ อยู่นะครับผมตัวนี้ ไอ้ดองอีกแล้วตัวเมื่อกี้ป่ะครับเนี่ยผมเพิ่งปล่อยไปนี่นะ โอ้ตัวเท่ากันเลยครับ เอ้ยใหญ่กว่าเดิมเนาะ นี่ครับผม ใหญ่กว่ามาขึ้นมาอีกหน่อยนึงเนาะ วันนี้ปลากินค่อนข้างอืดนะครับผม อากาศมันปิดด้วยเนาะ แล้วฝนปล่อยๆแทบตลอดเลยนะครับ ไม่รู้ว่าผมมาแก้แค้นหรือเพิ่มความแค้นเนาะ แต่ก็ไม่เอาไม่ครับผมแหมพักผ่อนเรานะครับ ก็ดีหน่อยครับว่าไม่ร้อนดีครับ คิดในแง่ดีเนาะ อยู่แล้วนะครับผมเดี๋ยวดูดิปลาอะไร ผมว่าเผลอๆตัวเดิมหรือเปล่าเนี่ย ใช่เลยครับผม ตัวเดิมเลย โอ้โหนี่เล็กกว่าเดิมด้วยครับเนี่ย เล็กกว่าเล็กกว่าเดิมนิดนึงเนาะ โอ้ ละไปก่อนครับแหมเสียดายครับเม็ดนี้ มันดึงมันดึงปุ๊บมันละเลยนะครับไม้นี้ ครับผม ผมก็ย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะ โอ้โห แล้วเพิ่งมองครับเมื่อกี้ โอ้โห นู่นครับ มามืดเลยครับ อือหือ ผมว่างามไส้แล้วเนี่ย ก้อนนี้ผมว่าผมไม่น่ารอดเลย แต่ผมว่าต้องเดี๋ยวได้กลับแล้วครับเนี่ย <laughs> โอ้โห มามืดตึ๊บเลยครับ เดี๋ยวต้องลุ้นก่อนเนาะ ถ้ามันเดี๋ยวผมดูก่อน ถ้ามันเริ่มขยับมาแล้วผมคงต้องเก็บกลับแล้วครับผม วันนี้ก็เป็นอีกวันที่นะครับ <laughs> เอาเป็นว่าเราเข้าใจตรงกันเนาะ เรียบร้อยอีกหนึ่งวันครับ วันหยุดของเราวันนี้มืดตึ๊บมาเลยครับ ผมเพิ่งเก็บของย้ายจากมุมตรงนู้นมานะครับ มุมตรงนู้น ผมก็กะเออมานั่งโล่งๆตรงนี้สักแป๊บหนึ่งแล้วว่าจะกลับ พอนั่งปุ๊บ ตีตีเนี่ยเพิ่งเตรียมเมื่อกี้หันไปมอง โอ้โห มืดตึ๊บเลย เดี๋ยวผมว่าไม่น่ารอดว่ะ ช่วงนี้ก็หน้าฝนนะครับ ก็ต้องทำใจเนาะ นะครับผมก็เป็นอันเรียบร้อยนะครับ ก็ลงเม็ดแล้วเนาะ ผมคงมาหลบในซุ้มแล้ว เดี๋ยวต้องลองดูสักพักหนึ่งนะครับ สักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมรอหยุดเนาะ ผมเก็บของแล้วล่ะ เดี๋ยวคงกลับดีกว่า โอเคครับ โอ้โห อย่างหนักเลยครับ ถูกวันเลยครับ <laughs> อีกแล้วครับผมนะครับ ก็โอเคครับ วันนี้ก็คงพอแค่นี้นะครับผม แล้วเดี๋ยว ไว้โอกาสหน้าเดี๋ยวมาตกใหม่เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมเก็บบรรยากาศมาให้ชมกันนะครับผม วันนี้ฟ้าไปก่อนจ้า บ๊ายบาย